เอาละครับเรามาชมการแข่งขัน
ธงเหลือง ธงเหลืองก่อนครับ
ธงเหลืองอยู่ไหนครับ
ยกธงเหลืองขึ้นก่อนแล้วก็พร้อมก็ยกธงขาวเอาเลยมา
ธงไม่เห็นขึ้นเลย <laughs> ว่าเกี่ยวกับธงปะ
พอครับ ขัดบ่พร้อม ซ้ายบ่พร้อมคือ ต้องยกธงเหลืองไป
เอาละครับ ขันนะ ตึงตึงตึง อะไรครับ
ดังๆครับดังๆ ฮะ เนี่ยสามสิบหก สามเมตร สามสามเอ็ม
สามจุดสามหกเมตรครับ เสียงดังด้วยนะครับการครับ
พร้อมเอาธงลง
โอ้มือ
โอ้ยมือมือ อ้าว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 
เอาเอาตรงนั้นตรงนั้น <laughs> เดินกลับครับ นั่นแหละนั่นแหละ
มองไหนเยว้าว
เออ
คือว่าเอาหมองมันนู่นนู่นซ้ายไหม
เออ
มอง
สองเมตรใช่ไหม
เล็กหน่อยมันสิเดือดเออ
เออ เอาลงแล้วก็
เอาลงเลยครับเออ
เออ
มันเป็นสัญญาณตัว
ถูกต้อง หรือไม่ก็มีเสียงนกหวีดด้วย
เยี่ยม
โอ้กระโดดไกลจริงๆ ขานดังๆด้วยนะครับ อ่านอ่าน อ่านทางโน้นอ่านดิ เอาถูกพวกเก่าอีกอ่ะ
คุณครูครับอ่านนะครับอ่านอ่านนะครับนั่น
สามสามเท่าไหร่
สองคนที่ไปเห็นมันอยู่ไล่เดียวกันครับ
ตลับเมตรมันพันน้ำลำอยู่นะ เท่าไหร่ครับ
พัดเขาพัดออกอยู่หัน
สามจุด สามจุดเจ็ดเจ็ด
ไปเลย
การแข่งขันกรีฑารายการที่หนึ่งศูนย์เจ็ดวิ่งหนึ่งร้อยเมตรรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีชาย
เอาลง
รอบคัดเลือก
ชึบอือหือ
ที่หนึ่งค่ะ
ธง
ศูนย์ไปทางนั้น
โอ้ย อ่ะมาลุ้นกันครับ สี่จุดเท่าไหร่ สี่จุดเจ็ดสี่เมตร ป้า ชุบโอ้โห โอ้
เออตามไปเออ ได้เอียงเด้ ตึง
สี่จุดศูนย์สาม เมตรครับ อ่า
คือว่าตั้งแต่อยู่ไหน ยับตู้กันเลยเนาะ
สามจุดหกหนึ่งครับ เอาลง เนี่ยเอาธงขาวลง
ลำดับต่อ หนึ่งร้อย เมตร รุ่นอายุไม่เกิน สิบหกปีชาย
เจ้ากูบ่ทางผีทางบ่มีแต่ท่งบังเจ้า
รอบคัดเลือกควบที่สองค่ะ
ฮะ สามจุดสี่ศูนย์ มันต้องท่งเหลืองเด้อ
เอาลมพัด ลมพัดเออเราก็มาทางนี้ตัวถึงแล้ว เอาดอกกบเบิ่งอยู่สั่น
สามจุดหนึ่งศูนย์ครับ
มันคนละสามเทือมโดน
โดน รอบแรกครับตัวนี้ เออ เจ้าเลยครับ สามจุดหกหก
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันกรีฑา รายการที่หนึ่งศูนย์เจ็ดวิ่งหนึ่งร้อยเมตรรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีควบที่สามค่ะ
มือ เอา มือมือคือบนยกขึ้นเนี่ย สามจุดศูนย์สามเมตร ยับ เปล่าครับ
กองเชียร์นะครับแจ้งจากฝ่ายแรกอัดเสียงนะครับขอความอนุเคราะห์ครับขอให้ออกจากสนามด้วยนะครับผม เงียบๆครับศูนย์เก้าวิ่งหนึ่งร้อยเมตรอารมณ์ดีไม่เกินปีชาย
สองจุดเก้าสองเมตร
รายการที่หนึ่งศูนย์เก้าร้อยเมตรรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีหญิงรายงานตัวด้วยนะครับรายการที่หนึ่งหนึ่งศูนย์
อืม
วิ่งหนึ่งร้อยเมตรรายงานตัวด้วยนะครับ
สวย
รายการที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สามจุด หกหกเมตร
และรุ่นอายุสิบหกปีหญิงรายงานตัวด้วยนะครับ
จะเป็นการแข่งขันกรีฑา รายการที่หนึ่งศูนย์แปด
สามจุดหนึ่งเก้าเมตร
ประเภทวิ่งหนึ่งร้อย
สามจุดสองสี่ เมตร
ไป ไม่ต้องนั่นมึงจะตื่นเต้นที่เหรอ แทบจะไม่ได้ยินเสียงอยู่แล้ว
อืม สองจุดเจ็ดสาม เมตร สามจุดสองห้า เมตร
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันกรีฑา รายการที่หนึ่งศูนย์แปดประเภท
สองจุดแปดศูนย์ เมตร หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เมตร โอ้ สาม สามจุดเจ็ดแปด เมตร โอ้ <laughs> โมโหว่าสิไปใส่ สามจุดหนึ่งสาม เมตร
ศูนย์นะครับวิ่งหนึ่งร้อยเมตรหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีครับหนึ่งร้อยเมตรหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีรายงานตัวได้เลยครับ
มือ
รายการที่หนึ่งหนึ่งศูนย์วิ่งหนึ่งร้อยเมตรรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีหญิงรายงานตัวด่วนด้วย
สามจุดสองเก้า เมตร สองจุดสองเก้า สองจุดห้าศูนย์
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีหญิงรอบคัดเลือกรอบที่สามค่ะ
สามจุดสามหก เมตร โอ้อืม สี่จุดสองสาม
ไปแลนตัวปะครับ
แน่นอนเถอะ เอารอบเดียวพ่อ โอ้
ใครแตกเนาะมึงมานี้
อะไรนะ สามจุดแปดสองเมตร